เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ในเกม Kena อีกครั้งหนึ่งนะครับผมใน อี พี ที่สองนะครับผม part ที่แล้วนะครับผมเป็น part ที่ เอ่อเราได้ทำความรู้จักกับน้องคีน่าไปพอสมควรแล้วนะผมไม่มากก็น้อยนี่แหละนะว่าเธอมี sense นะครับผมในเรื่องของวิญญาณนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมาช่วย ช่วยป่านะผมแล้วก็นางต้องการจะไปที่ภูเขาภูเขาชายสักอย่างนะครับแต่ว่าอย่างอื่นนะผมเราต้องตามเด็กๆเด็กๆไปก่อนนะครับไปไหนแล้วเด็กๆเด็กๆไปไหนวะ โอเค โอเคครับเราตามเด็กๆไปช่วยหาหาพี่ชายก่อนนะครับผมชื่ออะไรแล้ววะจำไม่ได้ เทโลเทโลทาโร่สักอย่างอะ เฮ้ยทางนี้ทำไมมันมีแบบนี้ล่ะ ถ้าน้องตกลงไปน้องจะตายไหมเนี่ย <laughs> แต่ตกไม่ได้นะครับผม <laughs> มันมีไม้กั้นไว้อยู่ อ่า โอเคไปเปล่งพลังงานให้เยอะๆเพราะบางทีเหมือนเอ่อจะมีแบบว่าพวกเก็บโทเทมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่าระบบเกมนั้นมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะผมแต่ว่ามันมีก้อนหินที่แบบว่าเป็นโทเทมนะครับผมก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจ โอเคไม่ใช่อันนี้ เนี่ยเหมือนเหมือนมีก้อนหินบางอันนะครับผมมีสัญลักษณ์อะไรไว้นะครับผม บางทีก็พอแปล่งเปล่งแสงเอ่อชุบชีวิตหรือเปล่า <laughs> เขาเรียกว่าไงอ่ะการให้พลังงานนะ ในเกมเขาเรียกว่าเอ่อให้ให้สัญญาณหัวใจนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นการแบบ เบ่งพลังมากกว่าอุ้ย ดูวิลเลจอุ้ยกลับได้ไหมไปดีกว่า <laughs> น่ากลัวจัด หมู่บ้านน้อง อุ้ยมี โอ้โหน่ากลัวจังอ่ะหมู่บ้าน เหมือนหมู่บ้านแบบโดนครอบงำนะผมเหมือนวิญญาณชั่วร้ายกำลังครอบงำหมู่บ้านนี้อยู่ ผม คีน่าต้องมาช่วยแน่เลย เดี๋ยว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  จะกดอันนี้ ต้องไปหาต้นตอมันก่อนครับนั่นไงต้นตอมัน แฮนแน่ อุ้ยมันคือดอกไม้อะไรอ่ะดอกไม้วิญญาณเหรอ อุ้ยมีหนึ่ง มีสองอุ้ยมีเพชรตรงนั้นด้วย มีสาม แล้วก็ตรงกลางไหมสี่อัน ว้าว ว้าว ช่วยทาโร่นะผมโอเคเราต้องช่วยเอ่อพี่ชายของเด็กๆนะครับมา อุ้ยตัวนี้มีเหรียญตัวนี้มีเหรียญโอเคสวยงาม สวยงามเลยจ้า เราเอาไหนก่อนอ่ะ โอเค กด E พลังปลดไฟกด E พลังปลดไฟมาดิ โอเคครับพังมาละจุดหนึ่ง ไหนอะมาอีกมาอีกไหมเนี่ย อ๋อนี่จิ้งจอก เดี๋ยวนะ มันไม่มีให้เหรียญหรออ๋อเก็บเหรียญเดียวได้ถึงสอง อ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> มันขึ้นบอกทางซ้ายผมไม่รู้โอ้โหผมก็ว่าอะไรเนี่ย โอเคครับระเบิดให้หมดครับผม โอ้โห frame rate กระจาย อ่า อันนี้คือต้นสุดท้ายนะครับผม จัดไป น้อง น้องดอทน้องดอทน้องดอทอืม สดใสกันเลยทีเดียว เฮ้ย แล้ว เฮ้ย แฮทคาร์ร้านค้าครับผม อุ้ย เจ้าที่ถึงกับทุบทุบติดเลย <laughs> เจ้าที่วะ ขำ น้อง น้องเก่งมากเลย สร้างคาม่านะครับผมเพื่อหาอาหารให้ไรให้น้องหลอดกิน โอเค อัปเกรดนะครับผม เอ็ม คาน่า to lock new ability นะผม skill ใหม่นะผม แล้วก็ คาน่า improve her อ๋อ เหมือนรวมพลังกับน้องหลอดได้นะครับผม นี่ไง โอเค เราจะอัพ skill อะไรก่อนล่ะ อันนี้เป็น Kina Attack Light นะครับผม กับ เอ่อ โอ้ย อุ้ย อุ้ย อันนี้ร้อยห้าสิบแน่ แต่ว่าเรามีไม่ถึง เรามีแค่ห้าสิบ อันนี้ดีนะ เฮ้ย หรือผมจะเก็บไว้ก่อนดีกว่า ไม่เก็บไปดีกว่า game มันให้อัปเกรดนะครับผม โอเค เอาเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น additional นะครับผม อุ้ย เหมือนจะเป็นวิ่งวิ่งไวนะครับผม แล้วก็แบบไประเบิดพลัง ตู้ม พลังขึ้นเต่า เอ้ย อันนี้ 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 โอเคอยู่ น้องวิ่งได้ด้วยเหรอ วิ่งตัวอะไรอะ <laughs> เดี๋ยวนะ น้องวิ่งได้ด้วย ทำไมผมไม่เคยรู้ เอาเรา warp ไปไหนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันเป็นเอ่อ village center นะ สามารถ warp อุ้ย warp ไปได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย ตรงนี้ยังไม่เปิดเลย แล้วผมต้องทำไงมันเปิดล่ะ ทางนี้เปิดนะผม เดี๋ยวผม ตรงนี้ก็ประตูยังไม่เปิดเลย อุ้ย มันปิดหลายจุดเลยนะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ
All right.
อะไร เมื่อกี้มันพูดอะไร ไม่ใช่ <laughs> อุ้ย เพชร
All right.
จัดไปน้องหลอด เปิดกล่องด้วย โอ้ย เดี๋ยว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 กล่องต้องคำสาปป่ะเนี่ย โอเค อุ้ย มันตีเร็วขึ้นนะเนี่ย หรือผมคิดไปเองวะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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  อืม น้องหลอดไปจัดการมัน จัดการมันลูก เออ เออ เป็นไงนะ โอ้โห มาเพียบเลย คราวนี้มาเพียบเลย ตีหนึ่งได้ถึงสอง เก็บเหรียญก่อน เก็บไปน้องหลอด อุ้ย เป็นสีฟ้าแล้วครับ คุณผู้ชม จังหวะนี้ จังหวะนี้เรากด E ได้ไหม ไม่ได้ ต้องกด Q โอ้ย เป็นเพชรสีฟ้านี่เอง วิเรามีสองร้อยยี่สิบแล้ว อันนี้น่าจะเป็น up skill นะครับผม เดี๋ยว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  ทางนี้ขึ้นไปไหนเอ่ย เหมือนจะเป็นปิดไว้เหมือนกันนะครับ อุ้ย แต่ว่าเกือบไปละ จงเอามาให้ข้า นั่น ได้เพชรสีฟ้าเพิ่มมาอีก พี่ขอ <laughs> น้องใจเย็นนะ อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ Cover อ๋อ New Lot <laughs> เนาะ หมวกน้องเหรอ ไหน น้องมีหมวกใหม่ด้วย เดี๋ยวผมขอลองไปตรงนั้นก่อนนะครับผม แม่ต้องสำรวจให้หมดนะ ไม่งั้นแบบเกมแบบนี้คือต้องสำรวจนะครับผม โอเค ทางนี้ปิดนะครับ ทางนี้ก็น่าจะปิดเช่นกันนะ แต่ว่าไม่มีเหรียญฟ้าแล้วใช่ไหม <laughs> เราเสียตังค์ด้วยเหรอ เฮ้ย น่ารักนี่ <laughs> เค้ก <laughs> ผมขำอันเนี้ย เฮ้ย อันนี้ถ้วยน่ารักดี อ๋อ เรามีนี้หนึ่งอันเหรอ น้องใส่ไปแล้วครับผม อ่า เอาถ้วยแล้วกัน แล้วก็เค้ก เอาให้หมดนะครับผม อย่างละอัน อย่างละหนึ่ง เห็ดด้วยอ่ะ อย่างละสองเลยแล้วกัน นั่นนะ โอเค เรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> มาเป็นเรียงตัวเลยนะ หืม <laughs> น่ารักว่ะ น่ารักจริง อันนี้น่ารักจริง แม่ เกมทำดีนะครับ ทำดีจริงๆ แต่ว่าผมเปิดกล่องยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมไม่ได้จะลุกก่อนน้อง ลุกก่อน อ๋อนี่ไง กด M เปิดแมป โอเค ครับ อันนี้มันร้อยห้าสิบ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่เหรียญฟ้า แม่ ผมก็นึกว่าเหรียญใช่เหรียญฟ้า มันใช้เหมือนเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะผม เหรียญหอยทาก กดไป อุ๊ย ดึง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  เหมือนเป็นเอ่อศาลเจ้าเลยนะ ศาลเจ้าวะเนี่ย ศาลเจ้าของหมู่บ้านนะครับผม อ้าว อืม
The rot seem quite fond of you. They're usually timid.
<laughs>
Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures.
มีอะไร
Hello, spirit. I seek passage to the sacred mountain shrine.
อ๋อ เหมือนว่าตาเฒ่า จะถาม
Our village is bound to the shrine's energy, but that power faded long ago. Trapped spirits linger here, tangled in the tragedies of our past.
You must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine.
On my way, I met two children. They asked me to help free a boy named Taro.
I'm not surprised that Benny and Saya found you.
อ๋อ เบนนี่กับไซ ย่านะครับผม
They are clever children and would do anything for their brother.
เบนนี่ไซย่านะ
We have always crafted wooden masks to honor those who have passed on. Placed here, the masks slowly turn to dust, aiding the spirit's journey into the next life.
My father was a spirit guide. Our traditions are different, but he helped many spirits pass from this life to the next.
So you know what happens to spirits unable to move on. Take Taro's mask. It is bound to his spirit and will help you fulfill your promise to the children.
อื ม
Look after Benny and Saya.
ทาโร่
Their brother's fate will be difficult for them to understand.
โอเคครับ เหมือนน้องจะแบบเสียใจนะ พี่ พี่ชายหาย โอเค Fire Spirit อ๋อ ไว้แบบว่าเป็นหน้ากากเพื่อจะแบบออกตามหาทาง โอเค เฮ้ย ดีเลย อันนี้ดีเลย กดอะไรวะ ผมลืมดู
Use Taro's mask to open the spirit barrier, blocking the path to the forest.
ใช้ทาโร่นะผมเพื่อเปิดที่บล็อก โอเค
Benny and Saya know the way.
โอเค เบนนี่กับไซย่านะครับ ไซยี่ ไซย่าวะ <laughs> รู้ทางนะผม คือ อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมหลงละ ผมหลงละ ผมมาผิดทางแน่เลย ผมต้องกลับไปทางนึงหรือเปล่า คือเหมือนว่าเป็นจากที่ฟังมาคร่าวๆนะผม เหมือนเป็นหมู่บ้านที่ ที่เมื่อก่อนก็เคยมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะผม แบบมีพลังมากนะผม แล้วก็จนวันหนึ่งนะผม เอ่อ สปิริต ก็คือวิญญาณชั่วร้ายนะครับผม มาครอบงำหมู่บ้านเอานี้เอาไว้นะครับ ทำให้คนหมู่บ้านนี่คือแบบ เนี่ย อย่างที่รู้นะผมรกร้างไปเลย แล้วก็สองเด็กนี้นะครับผม มีพี่ชายนะผมชื่อทาโร่นะ ไหนใครเซนยี่ ไอ้เหี้ยหรือชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> จำชื่อไม่ได้อีกละ
Hey, is that Taro's mask? Did Zaju give it to you?
อ๋อ อันนี้ชื่อซาจู ตาเมื่อกี้ชื่อซาจูนะครับผม
Maybe you can use it to open this barrier.
โอเค คุณอาจจะใช้มันเปิด barrier ได้นะ แต่ไป น้องๆ กด T เพื่อใช้ mask อืม
What's that?
เฮ้ย
Follow it. Maybe it will lead us to Taro.
โอเค ผมตาม เอาเอาแล้วหายไปไหนแล้วน้อง <laughs> น้องบอกเฝ้าไว้ เดี๋ยวผมเปิดกล่องก่อน โอเค เราต้องไปช่วยหมู่บ้านนี้นะครับผม ช่วยตามหาทาโร่ ทาโร่อยู่ไหน ทาโร่อยู่ไหน โอเค นั่นไงผมเห็นละ ผมใส่แมสเลย ใส่แมสเลย โอเคไปทางนั้นเดี๋ยวผมแวะสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ผมสามารถ บล็อก อ๋อ ไม่ได้วะ น้องหลอดก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ว่า ตรงนี้มีกล่องนะจ๊ะ โอเค เราไป เราไป เราไปตามทางดีกว่านะ รู้สึก รู้สึกมึนงง แล้วก็สับสนกับทางมาก อ๋อ นี่ไง สะพานนี้แน่เลย
It went through here, but we can't get past.
อ๋อ อันนั้นมัน มันติดไว้อยู่อ่ะ
There's more of that nasty stuff blocking the path. Can you get rid of it so we can get through?
เออ ได้ดิ ไป นะ น่าจะใช้หน้ากากนะครับผม เพื่อ เอาไม่ใช่หน้ากากดิ ใช้หลอดนี่แหละ มา ไม่ได้เหรอ เดี๋ยว ผมต้องหาทางนะครับผม ด้วยหน้ากาก โอเค เหมือนแม่น้ำนี่คือถ้าตกลงไปจะตายไปเนี่ย <laughs> ต้องกดคิวท้องใหม่เหรอ
It went through here, but we can't. There's more of that nasty stuff blocking the path. Can you...
โอเค เหมือนให้มัน <tsk> นี่ไง มาละ มันพูดซ้ำ ก็มาดิครับ อุ้ยอุ้ย Heal yourself อ่า โอเค วิ่งตัวอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่าวิ่งตัวอะไรเนี่ย โอเค ไม่ต้องวิ่ง ไป น้องหลอด น้องหลอดยัง โอ้ น้องหลอดยังชาร์จไม่เต็มเลย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ น้องหลอด น้องหลอด น้องหลอดไป โอเค ได้ละ ได้ละหนึ่ง เดี๋ยวละหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆ น้องหลอดยังชาร์จอยู่ น้องหลอดยังชาร์จอยู่ ใจเย็นๆ ผมมันสามารถสู้มันได้เลยนะครับ โอ้โห มันมีไม้บล็อกไว้อยู่อะ ต้องเก็บหรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยว น้องหลอดมายังเนี่ย โอเค น้องหลอดมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยว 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 ตรงนี้คือ โอเค อีกที่หนึ่งนะครับตรงนั้น ผมต้องรอน้องหลอดอะ น้องหลอดชาร์จแบบนานมาก น้องหลอดชาร์จนานมาก น้องหลอดมายัง น้อง โอเค หมา โอ้ย จุกไปดิ จุกไปดิ โอเค ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ผมรอน้องหลอดชาร์จเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวมันวิ่งตามข้างหลังแล้ว มันจะกัดผม ไม่ น้องหลอดชาร์จนานมากครับผม มาสิ มาดิ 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 โอเคครับ จังหวะนี้แหละ อืม เดี๋ยวจัดการลูกสมุนแกก่อน เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ โอ้โห เหรียญไปทางนู้น โอเค ไป ไป โอเค ฮิวก่อน ฮิวก่อน อ๋อ อันนี้มันเป็นที่ฮิวนะครับ โอ้ เดี๋ยว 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 เอาตัวไม่มีโล่ก่อนดิ โอ้ย เดี๋ยวผม ผมกิ้งไปไหนเนี่ย ตัวนี้มีเหรียญ ตัวนี้มีเหรียญ โอเค น้องหลอดไป ไป จังหวะนี้เปิดโล่ของแกซะ อืม มาอีกก็ตายอีก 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 โอ้ย โอ้ย อืม ไอตัวพวกนี้สู้ได้นะผม โอเค ไป อืม หิวซะเต็มเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอเค อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ game เท่าไหร่ <laughs> แม่ ต้องเล่นสักพักนะครับผม game แบบนี้
Look, Kena, I know what that is. It's a forest tear.
มันเป็น เอ่อ น้ำตาของป่า โอ้โห โอ้โห น้องหลอด คือแบบโคตรแรง โอเค เราสามารถใช้ move อืม อ๋อ เคลื่อนไหวได้นะผม โอ้ย
Whoa, look what happened to the rod.
โอ้ย
He's so cute. Look at him go.
โอ้ย โอ้ย
Does he know any tricks, Kena?
โอเค ถ้าเราต้องการใช้แล้วก็แค่กด โอเค กดให้น้องหลอดไปพุ่งเข้าไปที่น้ำตาแห่งป่า อ๋อ นี่ไง นี่ไหม มานี่ น้องมานี่ก่อนดิ โอเค ใช่ครับผม ผมทำลายทางก่อนนะครับผม โอเค let's go อ้าว ยังมีอีกเหรอ โถเอ๋ย มาครับ ลากเมาส์มา เมาส์ช้าอยู่แล้วเนี่ย ไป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  ไปอีก ไปอีก เออ ทำลายมันน้องหลอด โอเค อ๋อ มันเดินได้ เอโท ปัดโท มาเร็ว อ๋อ น้องสองคนหายไปแล้ว โอเคครับ เอ้า ว้ามาตรงนี้ เฉย
Over here, Kena. There's something in the ground.
ดูสิ
I bet a forest here can grow here.
จริงเหรอ มันคือต้นไม้เหรอ เราต้องปลูกให้มันโตเหรอ เดี๋ยวผมเจออะไรด้วยแหละ
Over there.
มันคืออะไรเอ่ย น้ำตาเหรอ โอเค เหมือนจะเป็นการปลูก เอาน้ำมาใส่ตรงนี้นะ โอเคไหม ปัด โอเค
Hey, the little rock guys did it.
น้องสามารถยกน้ำได้ด้วยนะครับผม
They made another one.
โอเค เราเดินไปได้ โถผมนึกว่าต้องยืนนิ่งๆ โอเค ทำลายมัน ทำลายมัน โอ้ น้องหมดไวมาก ติ้ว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 หมุนหมุนหมุน หมุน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  อ้าวหมดอีกแล้ว มานี่ อ๋อโอเค สวยงามครับตรงนี้ โอ้โหเพชรเพียบ เพชรเพียบ ได้ซื้อหมวกให้น้องแล้ว <laughs> หาเพชรเพื่อเพื่อเปย์น้อง น้องหลอดของเรา น้องน่ารักมาก โอเค หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ไปแล้ว โอเค ไม่มีแล้วครับ มาเร็ว เอาน้องหายเฉย สองคนนั้นไปไหนแล้ว โอเค เราขึ้นทางนี้สินะ อ๋อ ทางปิดกั้น โอเค โอเค เรา โอเคครับ ไปครับ กด drop ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ drop ทำไมวะ มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่หัดเล่นเกม โถ ชะชะชะโอเค โอเค ไปไปไป เราไม่ drop เพราะเราไม่ drop เรากระโดดแทน เราไม่ drop เขาเราอันนี้ อันนี้ต้อง drop ปั๊บ <laughs> ต้อง drop ต้อง drop พูดไม่ค่อยช้าเลย มาเลย โอ้ย อันนี้เข้า phase ที่แบบว่าหมู่บ้านน่ากลัวน่ากลัวอีกแล้ว เอ่อ อันนี้สามารถ warp ได้นะผมกลับไปที่หมู่บ้านได้นะ โอเค เรามาเคลียร์ wave นี้กันก่อน แม่เข้ามาถึงก็จัดเต็มเลยนะ อืม โอเคใช้หลอดใช้หลอดใช้หลอด มาดิ มาดิมาดิ โอเคโอเคเลยโอเคเลย น้องหลอดจัดการให้หน่อย น้องหลอดอื้อหือกระโดดกินเลยครับผมจังหวะนี้
Yeah.
ไป จัดการมัน จัดการมัน มาเลยมาเลย ตัวนี้มีเหรียญโอ้โหอุ้ยเกือบไปเกือบไปละ ผมไปไม่ถึงว่ะ น้องหลอดทำงานฟรีเลยอ๋อ ถึงเหรอเมื่อกี้ นึกว่าไม่ถึง มาครับ โอเคตอนนี้มีน้ำตากามเทพอยู่ มา อุ้ยอุ้ยโอ้โหผมหลบไม่ทัน ไอ้นี่นี่ ไม่ได้ละ ฝันว่าว ฝันว่าวด้วยนะ เดี๋ยวทำไมผมฟันว่าวทำไมผมฟันว่าว จัดไปหนึ่งดอก นี่ โอ้ยมันเข้าไปข้างในอ่ะอุ้ยผมอยากเข้าไปด้วยอยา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  โอ้โหฟันฟันพวกเดียวกันเองไม่ได้นะ โอเคข้างหลังมันอยู่มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังน่าจะจุดอ่อนมันนะครับผม กระโดดกระโดดไปกระโดดไปโอเค มาเลย เพิ่มเลือดก่อนโอเค จบไหมจบไหม เพลงดับแล้ว เพลงดับแล้วก็จัดไปสิครับ เพิ่มพลัง แห่งการฟื้นฟู อืมสดชื่น โอเคครับเราเราต้องไปเคลียร์ ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เล่นกับเมาส์แบบตึกกระดีนะมานี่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  ต้องไปเคลียร์ฝั่งนี้ต้องไปเคลียร์ฝั่งนี้มา หมุนเลยจัดไป จะพอไหมวะเนี่ย โอเคพอพอเอ้าไม่พอเฉยเลยแต่ก็สามารถเดินได้นะครับผม โอเคมีกล่องหนึ่งกล่อง เฮ้ยอย่าบอกนะ ของตกแต่งให้ลูกๆอีกละ เฮ้ย ได้โบมานะครับผม ไป let's go เหมือนทางนั้นก็ยังมีนะเดี๋ยวผมขอลอง ไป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 อันนี้เหมือนเป็นถ้ำนะครับ โอ้ยถ้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่ะศักดิ์สิทธิ์ อุ้ยได้น้องมีหนึ่งตัว ว้าว แน่ยิ้มฟันขาวเลยนะสิบห้าตัวครับผมหาหลอดให้ได้สิบห้าตัวโอเค ต้องหาน้องเพิ่มแล้วแหละ ยังมีอีกไหมอ่ะ ขอขอคุยกับน้องก่อน
Did you see what she did to that monster? I told you she could help us.
คุณเห็น monster ไหมเนี่ย
Great work, Kena. Let's keep going. We're getting close.
เอาวะเด็กชมนะครับผมว่าเราจัดการ monster ได้นะผมโอเคไปน้องๆตามพี่มา พี่มันนักปราบเซียน ไหนไหนไหนมี monster ตรงไหนอีกบ้าง โอ้ยเข้ามานี่มันเริ่มมืดแล้วนะ กลายเป็นป่าแบบ ป่าฝน อุ้ย โอ้ เหมือนเราเห็นภาพ ภาพในอดีตนะครับผม เรนนี่เซีย โอ้นี่ไงพี่พี่ทาโร่ทาโร่ ใส่แมสก่อนโอเคไม่ต้องใส่ก็เห็นว่ะ เห็นแสงครับผมรีบรีบวิ่งรีบวิ่งไป เหมือนกำลังตามหาน้องเลยนะเหมือนหลงป่า เรนนี่ไซย่านะครับผม นี่ไง กดกดโอเคใช้แมสตรงนี้แหละ อืมใส่แล้วดูเท่เลย เจอแล้วครับทาโร่แน่เลย อุ้ย เห็นหมดครับจังหวะนี้ เห็นหมดเลย เห็นหมดเลยเห็นหมดเลย ว่าไปไหนทำอะไรบ้างนะครับผม เหมือนว่า
Taro!
ทาโร่ โอ้แล้วดูพังขนาดนี้ทาโร่อยู่ไหนวะเนี่ย
What happened?
โอ้
What did you see when you put on Taro's mask?
เกิดอะไร ขึ้น คุณใส่หน้ากากแล้วคุณเห็นอะไรล่ะ
Taro is here, but he's forgotten who he is. We need to find three relics to help him remember.
ทา โร่เอ่ออยู่นี้นะครับผมแต่ว่า ลืมว่าเขาเป็นใครอะไรอ่ะ พวกเราต้องหานะครับผมเพื่อ ช่วยนะครับผมช่วยเขาจำได้นะครับ
The forest is huge.
ผม
How do we know where to look?
อืม
Maybe Mister Rusu can help us. His house is up that way.
รูซุรูซุมิสเตอร์รูซุนะครับผมรูซุรูซุ โอเค เราต้องไปบ้านมิสเตอร์รูซุนี่ครับผม เพื่อจะให้เขาช่วยนะผมว่า ป่าป่ามันกว้างมากเลยนะผมเนี่ยไฟรูซุนะรูซุ โอเคครับ เราต้องไปคุยกับรูซุนะครับผมรูซุโอเคสำหรับ part สองนะครับผมมันเร็วมากเลยใช่ไหมคุณผู้ชม ก็ถ้าเกิดอยากให้ผมตัดคลิปยาวกว่านี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าจะอัดเป็น part part อย่างนี้นะครับ มันมันเร็วดีนะผมบางทีบางคนก็สะดวกดูไม่ไม่สะดวกดูนะผมจะได้เลือกดูเป็น part part ไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย